ดึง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  เอสวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่มาเข้าครัวอีกแล้ว คือเข้าครัวเกือบจะทุกวันครับ <laughs> วันนี้เปลี่ยนเมนูใหม่ มีหมูทอด แล้วก็ยำปลากระป๋อง แล้วก็ผัดพริกแกงใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อ่า แต่วันนี้เปลี่ยนเชฟนะครับ วันนี้ไม่ใช่เชฟขวัญนะครับ <laughs> วันนี้เป็นเชฟพี่อินนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะทำยังไงบ้างวันนี้ อ่า หมูสามชั้น สวยๆ
อันนี้หมูสามชั้นทอดน้ำปลานะ
หมูสามชั้นทอดน้ำปลา
ใส่น้ำมันหอยก่อน
ใส่น้ำมันหอย
อันนี้หมูสามชั้นทอดน้ำปลานะ
ทำด้วยรสดี เคล็ดลับความอร่อย
เฮ้ยน้ำปลากูไม่ได้หมักซอสเลย
เอาอะไร เอาน้ำปลา
น้ำตาลโอ๊ตเอาน้ำตาลให้หน่อยดิ
อ่ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ไว้ในตู้นะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วกัน
Okay.
อ่ะฝากไว้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเอา บ๊ายบาย
A few moments later.
ไหนดูหมูที่เราทอดไว้
หมักไว้หมัก
เออ หมักไว้ ได้แล้วนะครับ
จะทอด ล่าสุดน้องกูจะทอดหมูในตู้เย็นจ้า
<laughs> อ่า วันนี้เราก็จะมีเมนู อ่า ทอดหมูสามชั้น ผัดพริกแกง ใส่มะเขือนะครับ แล้วก็จะมีเมนูยำปลากระป๋องนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเริ่มผัด ผัดอะไรก่อนพี่
น่าจะโดนแบน
ผัดพริกแกงก่อน
ผัดพริกแกงก่อนนะ
เจ๊ น่าจะโดนแบน
ว้าวันนี้ของน่ากินว่ะของเยอะ
กินเผ็ดไหม
Why do you want to cook me?
นิดนึง ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
Right, right.
ทำไฟอ่อนเหรอ
ใช่คั่วพริกแกงให้มันหอมก่อน
อ๋อ หอมแล้ว ต่อไป
ใส่ผัดกับหมู
ใส่หมู เริ่มไม่ไหวแล้ว ต่อไปทอดหมูสามชั้น
น้ำมันต้องท่วมนะจ๊ะ
น้ำมันร้อนแล้วก็เอาหมูลงไป
ร้อนหรือยังก่อนดีกว่า
ร้อนใช่ไหม
ร้อนแล้ว รอฟังเสียงกระตุก
Okay.
ต่อไปเราจะยำปลากระป๋องนะครับ
พี่จะไม่ยำไปเลยเพราะว่าจะได้รูปสวยๆอืมสองกระป๋องใช่ไหม
จ้ะ อ๋อ ปกติเขาจะยำในถ้วยอย่างนี้เหรอ
ใช่บางคนก็ยำไปเลยแต่พี่ไม่ยำเราไปยำตอนเรากินก็ได้เฮ้ย
เอาเอาโรยเลยเหรอ อ๋อ เอาวางข้างๆ
วางข้างไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยยำตอนเรากิน
เราเน้นรูปนะ
เราเราเน้นรูปใช่เราเน้นถ่ายรูปก่อน
เราเน้นสวยนะ เราไม่เน้นรสชาติ
เสร็จ
เสร็จ ยำปลากระป๋องที่ยังไม่ยำ
ใช่ เฮ้ย ต้องคอยกลับนะจ๊ะ ถ้าไม่กลับมันจะสีไม่สวยนะจ๊ะ มันจะไม่สุก
ใกล้สุกแล้วนี่ อีกรอบเดียวก็น่าจะได้ใช่ไหม
มันก็
เฮ้ย
สุกเป็นบางชิ้นอะ
เป็นการถ่ายทำที่เสียวนะครับ
มึงระวังนะโอ๊ต
เสร็จแล้วนะครับ ว้าว เกือบไหม้ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ววันนี้สามอย่าง หมูทอด แล้วก็ยำปลากระป๋อง แล้วก็ ผัดพริกแกง ดึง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 
มันแน่ๆเกือบแล้วล่ะ
ไม่ไหม้นะครับ วันหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ
พูดความจริง ได้รอ
ยำปลากระป๋อง เร็ว
อ่ะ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 คุกให้
อ่ะอย่าเถียงกันอ่ะเร็วๆหิว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่คิดจะบีบไม่บีบมะนาวเหรอพี่เจ
เอาไม่บีบมะนาวเหรอ
เออมึงคุกไปเลยเดี๋ยวมันก็แตกตัว